สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้เอาต้นไม้แคคตัสแล้วก็นี่มาถวายหลวงพ่อแล้วก็ปัจจัยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกุฏิกัน โอเคไหม
โอเค เข้าไปเลย อันนี้ต้นนั้นมันเป็นต้นไอ้ เนี่ยนะหลวงพ่อมันเป็น
แล้วก็หลวงปู่ ลอยกระทงนะ
จ้า
แคมตัสแคมตัส
โอ้หลวงพ่อด้วยบุญน้ำทำอะไรหลวงพ่อก็ได้
ไม่ได้
<laughs> น้ำต้องถอยไป <laughs> เอ
โอ้แคคตัส
อสาธุจ้า
หลายพันนะเนี่ย
มีตู้ปักชื่อว่าหลวงพ่อด้วย
จ้า เพิ่นเพาะเอาไว้ก็เลยเอามาฝากหลวงพ่อ จ้า
เป็นใบ สะสมใบ
เก่า
เนี้ย
แบงก์เก่าต้องทำเข้าพิพิธภัณฑ์แล้ว
จ้า
ใบสิบใบเก่า
ป๊าป๊าเป็นคนเก็บสะสมค่ะ
จ้า สาธุจ้า
นี่ ต้นไม้มาถวายหลวงพ่อ พร้อมปัจจัยเพราะหลวงพ่อตุ้มชอบต้นไม้มากวันนี้เอาแคคตัสเป็น10ต้นเลย
โอ้วันนี้เรามีเพื่อนแล้วด้วย
โอเคนะ
โอเค เฮ้ย
ต้นไม้มาถวายหลวงพ่อนะคะ
หนูไม่ต้องเดินมา ไม่ต้องเดินมาเดินไปนู่นแหละเออ
เดี๋ยวระวังนะ
เออมันตัวไกล ไปหนูเดินไปเลย
จ๊ะเอ๋
โอเคเดินไปเลย
จ๊ะเอ๋
เออ
โอเคนะ
อาเจ๊ไม่ห่อหรอกห่อแต่ให้แต่หนู
โอเคนะ
โอเค
พอแล้วล่ะเจ๊
โอเคหันมาเลย โอเค